ที่แนนจะรีวิวเป็นตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า AL-6000 เป่าได้ทั้งหมด 500 ครั้ง จะเหมาะกับการพกพาแบบเป็นส่วนตัวหรือเป็นแบบองค์กรขนาดเล็กที่มีการเป่าต่อวันไม่มากนักก็ได้ค่ะ เจ้ารุ่นนี้นะคะก็ยังใช้ถ่านอัลคาไลน์ AA ทั้งหมด 2 ก้อน มีปุ่มเปิดการใช้งานเพียงปุ่มเดียวเหมือนเดิมค่ะ รุ่นนี้จะเป่าได้ทั้งหมด 2 แบบนะคะ เดี๋ยวแนนจะอธิบายพร้อมกับสาธิตให้ดูเลย เริ่มจากกดปุ่ม power นะคะ หน้าจอเนี่ยจะขึ้นคำว่า NOR กับ FST สลับกัน ถ้าเราจะเป่าแบบเบื้องต้นเราจะปล่อยมือที่คำว่า FST ค่ะ หลังจากนั้นเครื่องจะทำการวอร์มนะคะจนถึง0หลังจากนั้นรุ่นนี้ไม่ต้องใช้หลอดเป่านะคะ เราก็ทำการเป่าผ่านช่องตรงนี้ได้เลยค่ะ ค่าที่ได้นะคะก็คือ0ถึง19 หน้าจอจะขึ้นเป็นเลข 0 20 จนถึง 49 หน้าจอจะขึ้นตัว L ก็คือ low และ 50 ขึ้นไปจะขึ้นเป็น high ค่ะ หากเราจะเปลี่ยนเป็นเป่าแบบละเอียดนะคะ ก็กดปุ่ม power เหมือนเดิมค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยเราจะปล่อยมือที่คำว่า NOR นะคะ เครื่องก็จะทำการวอร์มเหมือนกันค่ะ โอเค เราก็เสียบหลอดเป่านะคะ แล้วก็ทำการเป่าได้เลย ค่าที่ได้ก็จะเป็นตัวเลขหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์ BAC และหากเราไม่ได้มีทำการเป่าต่อ เราก็กดปุ่ม power เหมือนเดิมค่ะ หน้าจอจะขึ้นคำว่า out และกดอีกครั้ง เครื่องก็จะทำการปิดเรียบร้อยค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเครื่องเป่าแอลกอฮอล์ที่ใช้เซ็นเซอร์แบบเซมิคอนดักเตอร์ตัวเครื่องมีขนาดเล็กกระทัดรัด และยังตอบสนองการใช้งานเพียงแค่ปุ่มเดียวเท่านั้น ถือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามเลยล่ะค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องส่งสอบเทียบด้วย เพียงแค่เราเปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่หลังครบกำหนดการเป่า ซึ่งการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ก็ไม่ได้ยุ่งยากสามารถทำเองได้ ไว้คลิปหน้าแนนจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ให้ชมกันค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถสอบถามผ่านช่องทางที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้แนนต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ